เซเว่นอีเลฟเว่นหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาที่เซเว่นอีเลฟเว่นพี่น้อง รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มบ่จ้า ว่าซ่านพี่น้อง มื้อนี้สามสาวสามลาวอ่าสามสาวลาวสามลาวสามสาวลาวพี่น้อง มาเซเว่นมาน้ำหลังหมู่พี่น้อง มาช้าดีกว่าไม่มา เพราะว่าเฮามาเจาะเบิงหลายเทื่อแล้วเนาะพี่น้อง คนเต็มรถอังบ่มีฮอดบ่อนจอดรถก็เลยว่าอ่ะมาสาก็ดีกว่าบ่มาพี่น้องเซเว่นอีเลฟเว่นสาขานครปากเซสปปลาวพี่น้องลาวใต้ มาแล้วมาแล้วจ้า เป็นการรอคอยของ อ่าพี่น้องชาวลาว แม่นเพราะว่าอันคือเฮาฮู้แหละพี่น้อง คนลาวเข้าประเทศไทยปุ๊บอันดับแรกหนึ่งก็คือ เข้าเซเว่นอีเลฟเว่นพี่น้องบ่ฮู้ว่ามีหยังเนาะผู้ใดเข้าไปก็ต้องได้ของติดไม้ติดมือมาเพราะว่าอาหารหรือว่าอันเครื่องอยู่เซเว่นน่ะส่วนหลายมันจะแตกต่างกับอ่าร้านค้าทั่วไปเนาะว่าซั่นซะมื้อนี้อากาศ สี่สิบ องศานิดๆพี่น้องเหงื่อไหลไคลย้อยตาดำกะสิวขึ้น โอ้ยเว้ามาแล้วก็ไปเว้าแล้วก็ไป อยู่สาขานี่เพิ่นบ่ได้อาห้ามให้ถ่าย เพิ่นห้ามให้ถ่ายวิดีโอ แต่แนวเพิ่นมีป้ายห้ามแต่ว่าอันเฮาก็สิตีถ่ายแต่เซาแต่ผ่านๆเพราะว่าเพิ่นห้ามเนาะห้ามข้อห้ามของเพิ่นก็คือ ห้ามให้เอาหมาเอาแมวสัตว์เลี้ยงเข้า สองแม่นห้ามให้ใส่กันน็อกเข้าสามแม่น ห้ามให้ถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอ เอ้าบ่เป็นหยังพี่น้องแล้วเฮาสิไปอัปเดต
โดย
อี พี ต่อๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเอาเอาให้ทีมงานสบายดีก่อน เอาเอาสเตสบายดีไว้
สบายดี เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้ เฮามาเซเว่นอีเลฟเว่น
สิจะได้ดีใจบ่เซเว่นมาเปิด
แม่นดีใจหลายเอื้อยที่เพิ่นได้มาเปิดอยู่ฝั่งฝั่งลาวเราก็
เอ่อ
ก็รู้สึกภาคภูมิใจหลายที่
มีความภาคภูมิใจหลายว่าซานมันอยากย้อนแสงนี่ซะแต่มายืนอยู่นี่
เด้อ
มื้อนี้จะมีงบเท่าไหร่มา
มีงบมีงบบ่เอื้อยประมาณ เจ็ดเจ็ด
จักแสน
แสนห้าเอื้อย
โอ้ สาวแต่มีงบแสนหาสาวกี่ไปใส่แหละ
เจ๊
ยาสาวกี่เข้าไปป้าแล้วพี่น้อง
เจ๊แม่เอื้อยเจ๊กี้เพิ่นไป
เพิ่นทิม
ช้อปปิ้งก่อน
น้ำชาเขียวเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเข้าไปในแล้วพี่น้องพูน
โดย
นั่งเข้าไปในแล้วอ่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปช้อปปิ้งกันว่าซั่นซะ ส่วนตาดำเองมื้อนี้มีงบ สองแสนสาวแต่มีงบแสนหาแล้วบ่ฮู้ว่าสาวกี่มีงบเท่าใดมื้อนี้เฮาสิไปตะลุยเซเว่นกันพี่น้องไปเข้าไปกันเลยว่าซั่นซะ ไปสาวแต่
เอื้อย
อ้าว สองเสี่ยวเราก็เช็คราคาได้พี่น้องเช็ค
สี่สิบแปดพันกีบเป็นเงินบาท
คูณหารราคงราคาเนาะอยากรู้ว่าราคาสิแตกต่างจากอ่าบ้านเราน้อยหลายส่ำใดเพราะว่านี่เป็นอ่าของคนฝั่งไทยเพิ่นนำเข้าเอามาเองเนาะจะได้จะจะได้น้ำหอม
อยากได้น้ำหอม
สี่สิบแปดพัน
มันสิทนอยู่
เจ็ดสิบกว่าบาท
มันสิติดทนอยู่บ่
I don't know อ่ะไปย่างก่อนย่างก่อนเช็คราคงราคาแด้สาวสาวกี่นี่กับสาวแต่นี่อยากได้อีหยังเป็นพิเศษเข้ามาเซเว่น
เอ อืม
อยากกิน
หนึ่ง
จะมีงบเท่าไหร่
ข่อยมีงบเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนข่อยมีงบแสนหนึ่ง
สาวแต่มีงบแสนห้าแล้วก็ส่วนข่อยมีงบสองแสน
เขาเสียจังไหนอยากเป็น
โตไผโตมันเด้อ
ตัวไพ่ตัวมา
เด้ อเด้อ
เอ้ยเสียงหัว
ให้ขี่นะแจ้
ฮะ
ซื้อรถให้ขี่แน่นี่
โอ้เซ็กราคาเบียร์บ่สาวแต่
สตาร์บัค ว้าว
เห็นหยังกี่
ไปเห็นหัวว่ารัก
จะเห็นผู้บ่าวฝรั่งโอ
เจ๊
ยไปบ่เป็นเลยเห็นผู้บ่าวฝรั่ง
เจ๊ เจ๊กี่เพิ่นกำลังสิจะจะปิดอิงลิไซเพิ่นเพิ่นเป็นคนหนาเพิ่นเป็นคนหนา
อย่าลืมนะลูกมื้อนี้เฮามาเฮ็ดคอนเทนต์ซื้อของอยู่เซเว่นลูกเอาเอาใจมากับเนื้อกับโตด่วน
ไปมาผีหน้าเลย
โอ้มีฮอดกาแฟสตาร์บัคพี่น้องนี่มีครบเนาะแบบแบบร้านยายแว่นนี่แหละแต่ว่าร้านยายแว่นอาจจะบ่มีครบคือของเพิ่น
เจีย เจีย เอาเอา เอาเอาดิบมาตัวนี้เจีย เอาดิบมาเปิดภาษาบ่สู้
เว้ ยบักแรงแรงแล้ว
ได้บ่เก
แรงแล้วได้
แม่นหยัง
โอ้ย
แล้ว
จะอยากงามบ่
เด้อ
งามแล้ว
เป็นหัวไปอยากเติมสติ๊ก
โอ้มันเห็นผู้บ่าวแล้วถามว่าสติ๊กแดงบ่ว่าซั่น
อันนี้มาอีกแล้ว
เออว่าซั่นไปไป
เด้อ
ต้องเรียกกูเลยนี่หรอกกู
โอ้ยพวกเพิ่นเขินพี่น้องเอ้ยจนไปบ่เป็นเอาไปซื้อแป้งนัวบาทนี่
รู้สึกตื่นเต้น
โอ้ย <laughs> ซะมาเป็นจังซั่นสาวแต่ตกลงว่าสาวกี่มักผัวฝรั่งหรือเจ้ามักผัวฝรั่ง
จะให้เจ๊กี้เจ๊กี้เพิ่นมาก่อนค่ะ
เออโอเคเจ้ามักบ่แม่นเลามัก
คือแห้งจะสื่อหัว
คันเลามักคันจักสิส่ำใด
เอื้อยเป็นเงาะ
เอาเช็คราคาแป้งนัวพี่น้องเนาะนี่
สามสิบห้า
โอ้ โอ้พันห้าร้อยตัวนี้ก็
บ่แม่นบ่แม่นราคามันใด
อืมแต่พี่ตัวพี่แต่
พี่ ตัวนี้พี่จึงแม่นราคามันสามสิบห้าพัน
ตัวนี้บ่แม่นหรอกอะ
เอ้านี่อาริเมโตเป็นนัวหกพันอ๋อมันต่างกันยังไงวะ
ตัวนี้ อายิโนโมโตะแป้งนัวเจ็ด เนี่ยแสดงว่าตัวนี้มันต้องเป็นตัวทงน้อยมันผิดช่อง
แม่นหรอ
แม่น
เนาะ
เดี๋ยวเรามาเช็คราคาอิหยังเนาะพี่น้องอันนี้เพื่อนเราขายซองหนึ่งสามพันอยู่นี่เราขายห้าพันแล้วก็คานอคานอก้อนนี่เนาะนี่นี่นี่เพื่อนเราขายห้าพันอยู่นี่ขายห้าพันห้าโอ้สิได้บอกคุณยายปรับราคาได้เด้อนี่เด้อพี่น้อง
เออ โอ้สเจ๊สเจ๊
ผู้บ่าวเจ้าอีแล
ส
ตกลงว่าจะสิตั้งใจเฮ็ดเวียกอยู่บ่มื้อนี้พวกเจ้า
เออ
นี่โซนที่เฮาตั้งใจสิมาซื้อพี่น้องก็จะเป็นโซนนี้โซนนี้โซนนี้พี่น้อง นี่คือ signature ของเซเว่นอีเลฟเว่นที่ทุกคนมาแล้วก็ต้องมาแล้วก็ต้องซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาหามถ่ายวิดีโอ
เออข่อยลักถ่าย <laughs> เลือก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 เอาเลือกเลือก
แล้วแต่สื่อกูกินอะไร
เลือกเลือกนี่แซ่บนี่ซาลาเปามินิฉันซื้อประจำ
ตัวนี้มันยังเหลือ
ตัวซื้อมาให้อีแฟน
อันนี้มันเกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวแต่ซื้อเกี๊ยวซื้อ
เกี๊ยวหมูพี่น้องเบอร์เกอร์ลาบข้าวเหนียวลาบหมูก็แซ่บนี่
เสีย
นี่ข้าวเหนียวหมูปิ้งลาบหมูเบิดเห็นบ่ลาบหมูแซ่บพี่น้องตาดำไปต้องได้กินเนาะ
กินละ ไปเห็ดแล้วมันบ่นี่ละ
แม่นเขาเฮ็ดสำเร็จรูปนี่ไงกี้ ของที่ฉันชอบ
อ้าวมันมีอีกอันหนึ่ง
ไดฟูกุ
อ้าวสีเหลืองมันบ่มีตัวเขากิน
ตัวชาเขียวก็แซ่บรสสตรอเบอรี่ก็แซ่บอยู่นี่แม่นซาวสองพัน อยู่เซเว่นไทยนี่จื่อบ่ได้ว่าราคาเท่าใด นี่ช็อกโกแลต
สามสิบเก้าบาท
โกโก้ลาวานี่ก็แซ่บพี่น้องนี่ก็แซ่บนี่ โอ้ยมีแต่ตัวแซ่บๆพี่น้องว่าซั่นซะ นี่ <sighs> พี่น้อง แต่ตอนนี้ เฮาก็ซื้อของอยู่ที่เซเว่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องสาวแต่ก็
นี่
ได้เกี๊ยว
กับ
กุ้ง
กับขนมจี
เกี๊ยวขนมจีบกับพุดดิ้ง
ก็ โดยก็ นี่อ่ะ
เอาโซ่ให้เพิ่นเบิ่งเออ
เด้ ได้นี่
สาวแต่มีงบแสนห้าสิบเบิดไปเท่าใด
โดย ไปต่อที่บ้านเลย
เก้าสิบพันพี่น้องป้า ตาดำจนตื่นเช็คบิลน่ะสามอย่างนี่ ของน้องอรแต่เบิดเก้าสิบพันกีบ แพงเนาะ
โดยอ่ะแท้
คือว่าแหล้วเงินบาทเพิ่นก็ยังคือเก่าแต่ว่าเงินบ้านเฮาอันที่มันอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยแม่น
ส่วนตาดำ งบสองแสนพี่น้องเดี๋ยวสิมาให้เบิ่งบิล อัน พอดีสองแสนพอดีเลยพี่น้องสองแสน มาบ มีงบสองแสนเบิดสองแสนพอดีเป๊ะเลยพี่น้อง ตาดำก็ได้อ่า ซาลาเปาพี่น้องไส้อ่าครีมเปามินิของโปรดพี่น้องบางว่าตั้งแต่ไปฝั่งไทยไปเซเว่นแม่นสิซื้อมากินตลอดแซ่บ อันหนึงนี่ซาวสองพันพี่น้องแต่ว่าสิว่าแล้วซื้ออยู่ไทยแม่นมันสิได้ราคาที่ถูกกว่านี้เพราะว่าเขาเจ้าไล่เรทสูงกว่าอยู่แล้วว่าซั่นซะนี่ก็เป็นไส้หมู อันนี้แม่นพุดดิ้งคัสตาร์ดมาใหม่ตาดำบ่ทันลองก็เลยว่าจัดลองสองอัน หมดไปสองแสนพี่น้องหมดไปสองแสนเนาะนี่แล้วก็อันนี้แม่นช็อกโกแลตลาวาตาดำเป็นคนมักกินของหวานมักกินขนมเค้กกินพุดดิ้งกินช็อกโกแลตอันนี้ก็ไดฟูกุอ่าช็อกโกแลตของโปรดบ่ขาดเอื้อยไปไปเซเว่นอยู่ไทยแม่นบ่ขาดใดบ่คิดว่าสาขานี้เพิ่นสิเอามาแต่ว่าสิว่าแล้วเครื่องอยู่สาขานี้นี่แม่นเพิ่นยังเอามาบ่ทันได้ครบใดน้องน้องแต่ยังบักหลายๆอย่างของที่แบบว่าตาดำมักกินเพิ่นบ่ทันได้เอามาหลายและบางทีมันก็แบบว่าคือว่าแหละเนาะอ่ามันบ่ทันบ่หรือว่าจั่งใดเพราะว่าลูกค้าเพิ่นหลายอาจสิเบิดก่อนก็ได้เนาะเราก็มาบ่ทันอันนี้ก็แม่นพุดดิ้งอันเดียวกันกับน้องแต่นี่
อันนี้ เลย
พุดดิ้งนี่อันหนึ่งซาวสามพันพี่น้องแม่นอิหยังอ๋อแม่นบ่
เลย
เออไคแน่เจ้าก็อยากถ่ายนำเขาแบบนี้ไคแน่สาวกี้ยังบ่แล้วนำเรื่องถ่ายรูปพี่น้องบัดนี้สิมาเว้าสู่ฟังพี่น้องเอ่ยอ่าเซเว่นมาเปิดอยู่เมืองลาวพี่น้องเป็นการดีเฮ็ดให้ประชาชนทางสปป.ลาวแบบว่าได้ดีมกดีใจได้กินแนวแซ่บแซ่บบ่ต้องข้ามไปเมืองไทยก็มีเซเว่นให้ได้ไปเข้าได้ไปเที่ยวได้ไปช็อปได้กินแนวแซ่บแซ่บแต่ว่าพี่น้องมาเปรียบเทียบราคาแล้วอู้ยมันอยากสูงแรงพี่น้องตามที่เช็กเบิ่งราคาเนาะ
เลยได้ของ
เครื่องแพงกว่าตามท้องตลาดทั่วไปพี่น้องตามอันของใช้ตาดำก็บ่รู้ว่ามันเป็นญ้อนหยังหรืออาจสิเป็นญ้อนค่าเช่าที่เพิ่นแพงหรือว่าภาษีแพงหรือว่าแนวใดจั่งใดเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือว่ามาให้ความรู้ของเราเอ่ออันของอันมาให้ความรู้ชาวลาวนะพี่น้องเออว่าซั่นซะตาดำก็ข้องใจอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องก็คือว่าอ่าแฟรนไชส์เซเว่นอีเลฟเว่นนี่นะพี่น้องเป็นของเจ้าของเพิ่นเองอยู่ฝั่งไทยมาขยายสาขาหรือว่าอ่าเป็นของคนลาวที่เพิ่นซื้อแฟรนไชส์มาเปิดอยู่เมืองลาวตาดำข้องใจว่าอันมันเป็นจั่งใดมาจั่งใดนะพี่น้องก็ก็อยากรู้แล้วก็สนใจเรื่องนี้ว่าซั่นซะพี่น้องถ้าผู้ใดรู้ก็สามารถคอมเมนต์อ่าบอกเรื่องราวแล้วก็เกี่ยวกับอ่าเรื่องนี้ให้ตาดำได้รับรู้แหน่เด้อสาวแต่เป็นจั่งใด
เอ้า
บัดนี้เจ้าสิกล้ามาช็อปปิงอีกบ่เทื่อหน้าราคามันแพงปานนี้
บ่น้องก็มาเบิ่งคือกันมาเบิ่งคือกันเอื้อ
มาเบิ่งซื่อๆ
เลย
ซื้ออันหนึ่งสองอัน
เลยค่ะ
มาช็อปปิงได้เลยบ่ได้เดะพี่น้องเพราะว่า
คือฝั่งไทยเรา
ราคามันสูงกว่าท้องตลาดบ้านเฮาได้กี่บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังมันสูงกว่า
อ่าสองแสนนี่มันเกินสองร้อย
มันนี้สองแสนกีบนี่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้มันถูกอยู่ อ่า เบิ่งเด้อ บ่ฮู้ว่าเรทเงินมื้อนี้เท่าใดแต่ว่ามื้อก่อนหั้นตาดำไปเปลี่ยนหั้นแม่นอ่าพันบาทต่อ หกแสนห้าสิบสองพันแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อนี้เท่าใดเอาเฮาไล่เฮาไล่แบบว่าแบบมาตรฐานเลยเนาะ หกแสนห้าสิบพันซะเพราะว่าได้ยินเขาเจ้าว่าเงินมันขึ้นได้กี่ หกหกศูนย์หกแสนหกสิบพันแล้วได้ยินว่าแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันแม่นเรื่องจริงหรือบ่เรื่องจริงเดี๋ยวตาดำก็สิไปสืบเรื่องนี้ใหม่มื้อหน้าเนาะ สาวแต่จนโอ้ จังซี้พี่น้อง
ตก น้องน้องตกใจ
ตกใจเนาะมันแพงเนาะนี่นี่เกี๊ยวอันนี้เบิ่งเอามาเบิ่งราคาเบิ่ง
ดูแม่
อ่าเกี๊ยวนี่อันหนึ่ง สามสิบแปดพัน อันหนึ่งเก้าพันแสดงว่า อันตัวเกี๊ยวกุ้งนี่นี่แม่นสามสิบแปดตัวเกี๊ยวหมูนี่แม่นยี่สิบแปดตัวนี้นี่สามสิบแปดพันพุ่นใดนี่พี่น้อง
โดย โดย โดย
อ้าสิบ่ให้ฮอดเก้าสิบพันจั่งใดว่าซั่นซะ เอ้า
โดย
เจ้า ชิมชิมเบิ่งว่ามันสมราคาบ่ อันเสี่ยวกี้เพิ่นบ่ได้ซื้ออิหยังเด้อพี่น้องเพิ่นมีงบแสนหนึ่งเพิ่นก็เลยปะไว้ซะขอกินนำเสี่ยว
<laughs>
เพิ่นว่าอันเสี่ยวเพิ่นถามพี่น้องเสี่ยวเพิ่นถามว่ากี้เจ้าบ่กินหยังบ่เจ้าบ่เอาหยังบ่เจ้ากี้ว่าบ่กูบ่มีเงินเสี่ยวซื้อให้กูกินแหน่เพิ่นว่า <laughs> เสี่ยวเพิ่นก็เลยซื้อเกี๊ยวให้กินนี่พี่น้องนี่อ้าว อ้าวจะแกะให้หมู่จะกิน เกี๊ยวกุ้ง
เด้อ
ซื้ออันอาหารเซเว่นมานั่งกินอยู่ร้านเพิ่น
อืม
อันขอโทษขออภัยเด้อเฮาอันก็มีร้อนมาเพิงเย็นเนาะก็อันขอบคุณล่วงหน้าเจ้าของร้านเพิ่นหลายๆ เฮาก็สิอนามัยอิหยังให้เพิ่นพอได้อันถ่ายคลิปดอกพี่น้องอย่าสิดราม่าเด้อว่าซั่นซะ อันนี้เก็บเก็บเข้าถุงคืนจั่งใดเขาสิว่าโอ้เฮาสิมาซื้อของกินร้านอื่นมากินร้านเพิ่นหลายแท้
เด้อ เด้อ
<laughs> อ๋อ
เด้อล่ะ
โอ้ยอิจฉาเด้สาวกี้มีหมู่ซื้อ เกี๊ยวให้กินข้อยคือบ่มีข้อยคือบ่มีไผซื้อให้ข้อยกินแหน่น้อ
ข่อยมีเงินเดือนแล้วได้เดียว
เด้น้องสิซื้อให้เอื้อยกินเด้อกินเด้อ
โอ
กินน้ำกันกินน้ำ
้
เด้เด้อเอื้อย
กัน
ให้ให้ข้อยกินนำได้บ่
ได้เอื้อย
เออได้บ่
ได้เอื้อย
เออโอเคคันซั้นข้อยขอกินนำเด้อ
โดย
ข้อยขอกินนำเจ้าได้บ่กี้
บ่ได้
โอ้ยข้อยสิส่งเพิ่นเมือดาวอังคารแหละ
เด้อ
กินได้กินน้ำกัน
อืม เกี๊ยวอันนี้ก็เป็นเกี๊ยวอันยอดนิยมได้พี่น้องนี่
เจ้า
แซ่บ
แม่นบ่ว่าเฮ้ยมันมาใส่
อุ่นได้ไม่ต้องตัดถุง
เออ
อุ่นแบบบ่ต้องตัดถุง ดีเนาะสะดวกสบายตีแต่บ่มีเงินเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นซะ
เอ้า
นี่กี่
เยอะ
กี่เอ้ยเบิดปลาเด้อ
ยังเป็นห่วง
สามสิบแปดพันได้นี่กี่กล่องหนึ่งแมน
บ้านเฮาเงินบาทซื้อมันสิแพงกว่า
คันเฮาซื้อเป็นเงินบาทมันก็บ่แพงแต่ว่าเฮาซื้อเป็นเงินกีบหั้นติมันโอ้โหเนาะเงินแฮ่งขึ้นกว่าเก่าว่าซั่นซะเป็นจั่งใดสาวเตแซ่บบ่
โดยแซ่บแซ่บอะ
สมเงินอยู่เนาะ
โดย
อืมอ้าวเป็นจั่งใดกี่คือเฮ็ดหน้าเบื่อโลกแท้
ยำยาก
มื้อใดเงินเดือนสิออก
ที่เจ้าโห
ที่สิบหกตายสมาสิดนแท้สาวแต่เด้มื้อใดเงินเดือนออก
โนที่หนึ่งอะ
วันที่หนึ่งเลยบ่
โดยโดย
โอ้สมาสิลาปากแท้เนาะวันที่สิบหกสิบเจ็ดข้อยได้ก็ได้กินนำเจ้าวันที่สองข้อยก็มาได้กินนำสาวแต่ต่อข้อยสิห่างท้องเด้อสิสิเลี้ยงอิหยังข้อย
โดย
หางหางทองกินไข่แดง
เรียกยังก็ได้
อ๋อเลี้ยงหยังก็ได้อีหลีบ่
เอาเป็นแบบว่า
โดย
หันหน้าสเตเลียต้องเว้ากับเพิ่นก่อนว่าเพิ่นสิให้งบเท่าใดบัดนี้หันหน้าข้อยก็เลี้ยง
เออเอาเฮามาเว้าเฮามาเว้ากัน
เออเราต้องเว้ากันว่าเออเออเออเนาะเจ้าแต่
เอาจั่งซี้
สมมุติว่าอืมมันจังซั่นเอื้อย
เจ้า เจ้าสิให้งบ
เท่าใดเราต้องถามคน
เท่าใดเลี้ยงข้อยกับเลี้ยงซาวกี้
สองแสนอะ
อืม เท่าใด
สองแสน
เออแสดงว่าข้อยก็ต้องสองแสน
โดย
เจ้าก็สองแสนเออโอเค
นั่นน่ะเออโอเคเออ อืม เออ
โอเค
เนาะ
โดย
เยี่ยมให้เอฟ
เออ
ซี เป็นพยานเด้อโอเคเนาะ
อย่าว่าบ่มีพันแบบว่าเงินเดือนออกให้มิดเด้อ
ด้วยกัน
ได้ยินบ่
โดยอะ
คันคันว่าเงินเดือนออกแล้วคันเจ้ามิดใส่เอื้อยกับหมู่นี่แม่นว่า เอฟ ซี ถล่มเจ้าแล้วได้นี่ข้อยสิได้อัดคลิปแจ้ง เอฟ ซี ได้ว่าสาวแต่ผิดคำสัญญาเนาะ
โดยอะ
โอเคสัญญาแล้วเด้อเอ
โดย
เขาเลือกเขาเลือกให้เลย
อ เรื่องหานเดี๋ยวข่อยเมื่อนอนคิดก่อนว่าโอ้ยสิไปหานได้เนาะแนวนี้สิบ่ได้เอาอายไปตูดนำบ่
โดยโดย
เนาะเอ ออะแนวใดก็ขอบใจน้องเด้ออ่านเนาะที่บ่ถิ่มบ่ปาเอื้อยเอื้อยก็บ่ถิ่มบ่ปาน้องน้องก็บ่ถิ่มบ่ปาเอื้อยฮักแพงกันคือเอื้อยคือน้องกันอีหลีพี่น้อง
โดย โดย
ตาดำก็มีกันเท่านี้แล้วทีมงานเฮาสาวแต่สาวกี้แล้วก็ตาดำสาวลาวก็มีสมาชิกใหม่แน่ก็คือไอ้แก้วเนาะแต่เพิ่นก็บ่ได้ค่อยออกนำดอกเราก็ไปเฮ็ดเวียกเราเฮาก็หน้าที่ของเฮาเราก็หน้าที่ของเรา
โดย โดย
ค่ำจึงได้เจอกันตื่นมาก็แยกย้ายกันทำหน้าที่พี่น้องเศรษฐกิจซุมื้อนี้เฮาแฮ่งต้องซอยกันเฮ็ดกันหากันซอยกันทำมาหากินเนาะปานนั้นก็ยังโอ้ยบ่กุ้มว่าซั่นซะฝากพี่น้องเด้อติดตาม อี พี หน้าเนาะว่าพวกเฮาสิพาไปเฮ็ดหยังไปกินหยังไปเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังพี่น้องและก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกตาดำแหน่เด้อว่าเซเว่นอีเลฟเว่นที่มาเปิดสาขาอยู่ประเทศลาวแม่นเป็นของเจ้าของเพิ่นเองโดยตรงมาจากฝั่งไทยมาเปิดสาขาหรือว่าคนลาวไปซื้อแฟรนไชส์มาเปิดอยู่ประเทศลาวคันว่าคนลาวสามารถซื้อได้นี่ห่วย
อืม
ก็อยากมีเงินเด้เนาะน้องกี้เนาะ ขายดีอีดีถึงสิแพงก็ขายดีจะมันเป็นจังได๋คนนิยมชมชอบพี่น้องว่าซั่นซะ แบรนด์ไทยผลิตอ่าตภัณฑ์ไทยนี่แม่นว่าคนลาวนี่นิยมถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องว่าซั่นซะ ดีเยี่ยมหลายเนาะก็ขอบใจหลายๆเด้อสำหรับประเทศไทยประเทศต่างประเทศทุกๆประเทศที่แบบว่ามาเปิดแบรนด์นั่นแบรนด์นี้เนาะให้คนลาวเราได้กินได้ใช้เนาะได้กินของแซ่บได้ใช้ของดี
อืม
ก็ขอบคุณหลายๆแล้วก็สำหรับแบรนด์ของคนลาวเราเองตาดำก็ดีใจแล้วก็สนับสนุนคือกันเด้อเนาะฮะมีหยังสิเว้าเว้า
ขอบคุณหลายๆคือกัน เด้อ ขอบขอบคุณ เด้อก็ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเอื้อยที่เพิ่นมาที่เพิ่นมาตั้งเออที่เพิ่นมาเปิดอยู่ฝั่งฝั่งลาวเราก็
เอ่อถึงสิบ่มีเงินไปแต่ก็ดีใจแม่นบ่
โดยอะ
อ่าอ้าวเว้าต่อติล่ะ <laughs> ข้อยกินเบิดของเจ้าได้นี่จะเว้ายากหลาย
โดย กินเลยอะ
โอ้กินโลด
เด้อ
อ้าวปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปไว้
เด้อ ฝากฝากฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยเด้อสาวสาวตาดำลาวใต้ฝากน้องฝากเขินเขินเป็นเขินเขินหน่อยๆนึง
ยังเขินอยู่บ่นี่
โดยเขินๆหน่อยๆนึงเพราะว่า
เป็นปีได้สิเขาเป็นปีได้เลย
โดย โดยเพราะว่าเราบ่เราบ่ได้สู้อันนั้นนะอะ
บ่ได้สูออกบ่
โดย
อืม
โดยโดย
แต่งานดองเดี่ยวคุณนอนแต่น้องแม่นบ่
แม่นแต่งานดองเอื้อยเด้อ
เออไปไทยก็เพิ่นเองเด้
โดย
แม่นบ่
โดย
เฮาไปมื้อนั้นนี่
โดยอะ
ก็ไปยามแม่ใหญ่อีก
โดย
ไปเบิ่งเรือนเจ้านี่
โดยน้องความคิดพ้อแล้วก็
เออคันลืม
แนวนี้สิบ่ลืมบ่ตัวสัญญากับเฮาเฮ้ย
บ่ลืมดอกเลย
สองแสนงบสองแสน
บ่ลืมแล้วอะ
บ่ลืมเนาะ
โดย
โอเคอ่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบพระคุณหลายๆสำหรับคนที่รับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบขอบพระคุณหลายๆเด้อสบายด
สี วัสดีบ๊ายบาย